โอ้เป็นไงวันนี้ เป็นไงอ่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนี่นะครับ
รถอะไร
รถระยองแต่อยู่เชียงใหม่ตอนนี้อยู่เชียงใหม่นะครับผม
อยู่เชียงใหม่เหรอ มาเชียงใหม่เหรอเนี่ย
นี่เวลาสองทุ่มเลยนะสองทุ่มนะครับสองทุ่ม
ดึกเราก็มานะ
มาได้เนี่ยไม่มาได้ไงนะครับนี่เดี๋ยวพามาดูเลขไมล์ นะครับเพราะอะไรถึงต้องมานะครับเลขไมล์แบบนี้พลาดไม่ได้นะครับนี่อ่ะไป ให้พี่ๆเขาดูกันหน่อยนะครับผม แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับรถปี ปีปีเก่าหน่อยนะครับแต่ว่ารถสภาพสวยงามมากๆสีไม่เคยทำ นะครับผม ตู้สวยกิ๊บเลยนะ นี่ตอนนี้สองทุ่มอย่างที่ผมแจ้งนะสองทุ่มนะครับผมอยู่ตอนนี้ที่ผมอยู่เชียงใหม่นะ สองทุ่มที่เชียงใหม่ก็ซื้อนะครับ
ซื้อหมดรถปีอะไรเนี่ยคันเนี้ย
มาเมื่อเช้ามาเมื่อเช้าปีปีห้าหกมั้งครับ
ปีห้าหกอ่ะ
แต่วิ่งแปดหมื่นโลนี่นะครับสวยมาก